น้องอยากได้ไหมคะอย่าโดดน้องอย่าโดดน้องอย่าโดด นี่อันนี้เป็นของจากพี่เป็ดให้แสนดี เป็น pre-birthday หรือเปล่าเนี่ยแสนดีเกิดเดือนไหนนะกรกฎา อันนี้เดือนมิถุนา อันนี้นะคะอยากได้ไหมคะดูดิมองตาเป็นมันอ้ายไม่ให้กัดขอได้ไหมอันนี้พี่เมย์ขอได้ไหมขอให้พี่เมย์ได้ไหมคะ หนูขอค่ะพี่ปางดูหนูขอค่ะใช่ไหมขอให้พี่เมย์ได้ไหมคะตัวนี้ขอได้ไหมพี่เมย์ขอได้ไหมหนูขอค่ะ หนูขอค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรนอกจากตุ๊กตาหมีบ้างอุ้ยไม่เอาจะโดดจะโดด นี่ทุกคน อันนี้เป็นตุ๊กตาหมีแล้วก็มี อาหาร ทั้งหมด6ถาดเลยอันนี้ให้น้องแปะโอ้ยแสนดีอย่าเพิ่งนะแสนดีเลยแอบเอาไปแล้วก็มีขนมให้แสนดีด้วยนี่นะคะขนมส่วนนี้เป็นซองกันชื้นให้เอาไว้ใส่อุปกรณ์เวลานั้นจะได้กันชื้นได้ขอบคุณพี่เป็ดมากๆเลยนะคะ เอาไหมแสนดีไปดูที่อยู่ที่พี่คิวแล้วเนี่ย อยู่ที่พี่คิวแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่ให้น้องไหมเนี่ยหรือว่าไม่ให้
รับนะ
ว้ายเราอย่าทำหล่นนะ ว้ายแสนดีเจ็บอ่ะ มันโดนขาพี่เมย์เลยแสนดีอ่ะ เดินก็ไปเล่นแมวน้ำสิอะคิวให้แมวน้ำบอกเอาแมวน้ำไปดีของเนี่ยของตัวเองอ่ะ
ขาด้วน
ยังไม่สนใจเลยแม่อันเก่า
สนใจยาวใหม่
อันนี้ของพี่เมย์ได้ไหม ได้ไหมแสนดีของพี่เมย์น้องเล่นน่ะเดี๋ยวน้องเนี่ยเดี๋ยวน้องหมีแป๊บเดียวก็ตายแล้วเพราะว่าน้องเล่นน่ะน้องเล่นพังอ่ะมันเสียดายของอ่ะของมันน่ารักอ่ะ ได้ไหมคะขอได้ไหมคะ ใหญ่แม่ไม่ให้แม่ไม่ให้แสนดีเล่นเพราะแสนดีเล่นแรงอ้ายแสนดีเอาไปนอนได้ไหม เอาไปนอนในกรงดีกว่าทุกคนเนาะถ้าไปนอนในกรงอ่ะน้องไม่ค่อยกัดอ้ายน้องไม่กัดไม่กัดน้องนะ พอแล้วพี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายแสนดี